สวัสดีครับ สวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พาน้าไปตกปลาที่ลำห้วยนะครับ ไปตามดูกันเลยครับผม
มีแต่ยุงครับ หมายแบบนี้ครับต้องดีดแม่นนิดนึงครับ ปรับแม่เหล็กให้มันทอยเหยื่อไหลดีๆนะครับเพราะ มันไม่ได้กว้างครับแล้วมันแคบนะครับ เราเคาะมาแบบเงียบๆเผื่อเจอปลาซุ่มอยู่แถวนี้นะครับ เอ้ย เออ สวยละ โดนโดนโดน โดนโดน รู้สึก เป็นปลาเล็กนะครับ กระสูบเล็ก โอเคกระสูบเล็กในลำห้วยนะครับ เจอแล้วครับ ปลาสนากนะครับ ตัวสวยเลย วันนี้ไม่ได้เอา สวิงมาด้วยครับ แป๊บนึงครับ ขอถ่ายภาพหนึ่งแป๊บนึง สวยครับ มันจับยากนิดนึงครับ โอเคเราจะปล่อยมันไปนะครับ
ขอบคุณนะทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับทางช่อง FishingMan Ultra Light Fishing นะครับก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากไว้ด้วยกับรูปสวยๆนะครับทิ้งท้ายให้ครับ